สวัสดีคร
ไหนๆก็มาแล้ว
ับ สวัสดี
เอาอยู่นี่
พี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับนะครับ
เปลี่ยนเป็นนั่นได้ไหมพัดลมเหลือสอง
หมด
โอ้ยนะครับ
ใบ
ดีใจสำหรับคนที่ได้นะครับขอบคุณที่มาร่วมรายการนะคุณยายนะโอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับจากบริษัทคำคุณศรีสุขจำกัดโดยและทุกกับปุ๋ยรุ่งอรุณเครื่องดื่มสมโอทีวิวแอสซีรีส์วาไรตี้เกาหลีที่มีภาคไทยและอีสานเยอะที่สุดในโลกสมุนสมุนไพรมาเสริมมีก็มีก่อนรับจากปรับพนุ่มฝ่ายลายส่งมอบความสุขต่อบนเวทีมอบหน้าที่ให้กับพระเอกหนุ่มศรีเจิดจรัสรักสิวดลเชิญครับ
มีโอกาสได้มาถ่ายบรรยากาศด้านหน้าเวทีฮะ โอ้โห อายะ มาหาซื้อนมกินครับพี่น้องครับ เลยอาจถือโอกาสถ่ายบรรยากาศพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี เบิ่งครับ
ถ้าพี่ก้าวไกลโลกเกิน
โอ้เต็มเลยครับ
เชิญให้น้องจงแช่ง
เต็มลานวัดแล้วพี่น้องครับ
ความรักรุนแร
เดี๋ยวจะพาไปเบิ่งบรรยากาศด้านหน้าประตู
ง
บัตรหนึ่งร้อยบาทครับ
น้ำมันแพงมาดับไฟ คุยกัน
โอ้บรรยากาศสุดยอด ผมมักบรรยากาศแนวนี้ ผู้ใดไปเหตุการณ์เหตุงานเนาะได้เห็นภาพแนวนี้ก็คิดฮอดบ้านแล้วครับ เป็นงานวัดนะครับ ลุ้น ลุ้นวัดแตกครับผม ผมว่าว่าเหลือดอก น่าจะเต็มแล้ว เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วครับ โอ้ย ร้านใหญ่ได้พี่น้องครับไม่ใช่ร้านน้อยๆนะครับ ไม่ใช่ร้านเล็กๆร้านน้อยๆมานะ
ตอนดับไฟมีอะไรละก็เริ่มน้อยใกล้ก็ไปอีกนิดมากเชียงก็ไปอีกหน่อยน้ำมันมีน้อยก็เปิดหน่อยก็เปิดหน่อย น้ำมันขาดเป็นคุยกับแฟนก็ต้องดับไฟถึงตอนดับไฟดูอะไรก็เป็นเองเด็กนี่ตึกใจเธอ มือมันชอบ
เลยมิกแล้วครับโอ้เป็นเพื่อนปูนอย่างดีเลย จักหน่อยนี่ก็จะเป็น บุญบั้งไฟได้ป่ะเนี่ยครับ ตอนนี้ก็จะเป็น งานประจำปีบุญป่าป้าเนาะ ต่อไปก็จะเป็นบุญบุญบั้งไฟครับ อย่าลืมนะครับพี่น้องครับสำหรับกลุ่มปิดกลุ่มปิดน่าจะเป็นปลายเดือนนะครับ สิ้นเดือนสิ้นเดือนนี่ครับสิ้นเดือนมีนานี่ครับเอ้ยเมษาครับผม โอ้กินดังดีเนาะ กินนมนี่ละ อ่ะ เสือเสือนมกินเนื้อไปน้อง พี่มีนมไหมครับ ฮะ มีนมไหมไม่มีมั้ง ไม่มีนมเลย หาว่าจะกินยาซะหน่อยหา หายากครับมาเดี๋ยว ซื้อนมนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะมีเจ้าเครื่องดื่มแล้วนะครับเนาะ แทบแทบ เป็นตะมวนเนี่ย ขนาดผมยังมวนเนาะ ถือว่าผ้าพี่น้องมายางเที่ยวงานนะครับผม อันนี้เสียงปอมแปมนะครับปอมแปม นางเอกปอมแปมนะครับผม ครับฟังเพลง โอ้บ่มีหลีนุ่มแล้วมาผิดหมองครับผม ปอมแปมเพชรมันแพงสวัสดีจ้า บรรยากาศดีครับ ก็อย่าลืมนะครับพี่น้องครับ สำหรับ คอนเทนต์ต่างๆเนาะที่บอสโจและได้เฮ็ดกาเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องนะครับพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี แฟนๆเนาะ ได้รับความเพลิดเพลินและความบันเทิงกันทั่วหน้านะครับอยากจะให้หันมาเบิ่งสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับให้มีความสุขกันสู่คนนะครับบ่อยากให้เครียดนะครับผมเนาะ สำหรับคลิปนี้ครับเอาไว้ซ้ำนี้ครับพี่น้องครับเดี๋ยวหาขออนุญาต หาแนวห้องทองกัน นะครับขอบพระคุณครับสวัสดีครับผม